เอ็นจอยอะเบิล
การฆาตกรรมเป็นอาชญากรรมที่ทำให้ผู้คนต้องรู้สึกถึงความกลัวและสับสน และเมื่อการฆาตกรรมเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีรูปแบบและพฤติกรรมที่โหดเหี้ยม มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวในวงการอาชญากรรมค่ะ นักฆ่าเหล่านี้ไม่เพียงแค่ทำร้ายร่างกาย แต่ยังทิ้งร่องรอยความเจ็บปวด และความหายนะในจิตใจของผู้คนทั่วโลก และพวกเขากลายเป็นตำนานในโลกอาชญากรรมที่สร้างความสะเทือนขวัญจนไม่สามารถลืมเลือนได้ ฆาตกรต่อเนื่องที่โหดเหี้ยมเหล่านี้ ใช้วิธีการและกลวิธีในการฆ่าที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ความไร้ความปราณี และการกระทำที่ไม่สามารถทำใจยอมรับได้ ในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ 10 อันดับฆาตกรโหดที่เคยสร้างความสะเทือนขวัญให้กับโลก มาดูกันว่าใครบ้างที่ทำให้โลกต้องสั่นสะเทือนจากความโหดเหี้ยมที่พวกเขาก่อขึ้น อันดับที่ 10 แกรี ลีออง ริชเวย์ แกรี ลีออง ริชเวย์ เขาเป็นช่างทาสีรถเมืองบรรทุกที่เมืองซีแอตเทิลและทาโคนา รัฐวอชิงตันค่ะ โดยเขามีอายุ 54 ปี เป็นฆาตกรโรคจิตเจ้าของฉายา นักฆ่าลุ่มแม่น้ำเขียว โดยที่เขาถูกจับนะคะ เขายอมรับว่าเขาได้สังหารผู้หญิงไปทั้งหมด 48 คน แต่ปัจจุบันนะคะพบ 50 ศพเข้าไปแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นโสเภณีทั้งนั้นเลย โดยตำรวจเชื่อว่าเขาน่าจะสังหารผู้หญิงไปมากกว่านั้น โดยแกรี ลีออง ริชเวย์นะคะ ถูกจับกุมในปี 2544 หลังจากที่ตำรวจได้จับกุมเขาแล้วนะคะ ก็พาเขาไปตรวจสอบ DNA และพบว่า DNA ของเขาดันตรงกับเหยื่อที่เสียชีวิต สุดท้ายเขาก็เลยตัดสินใจจำคุกตลอดชีวิตค่ะ ปัจจุบันนะคะ แกรี ลีออง ริชเวย์ยังไม่ตายค่ะ ยังมีชีวิตสุขสบายดีอยู่ในคุกค่ะ อันดับที่ 9 อันเดร ชิกาทิโล อันเดร ชิกาทิโล เป็นฆาตกรที่มีชื่อเสียงของรัสเซียนะคะ โดยเขาได้ฆ่าคนไปทั้งหมด 53 ศพ เหยื่อมีทั้งผู้หญิงและเด็ก แถมฆ่าแล้วยังมีการกินศพอีกด้วยค่ะ โดยเขาเริ่มไล่ฆ่าคนตั้งแต่ปี 1978 ถึง 1992 โดยปกติเหยื่อของเขาจะเป็นคนที่ไม่มีบ้านหรือคนไร้บ้านนั่นเอง หรือบางครั้งก็อาจจะเป็นผู้ที่พักรอบๆทาง ซึ่งบางรายถูกควักตาในขณะที่มีชีวิตอยู่ บางรายก็ถูกผ่าท้องในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ และมีอวัยวะบางส่วนถูกกินอย่างสยดสยอง ก่อนที่เขาจะถูกจับได้ในปี 1992 ค่ะ ต่อมานะคะ อันเดร ชิกาทิโลก็ถูกประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 1994 ค่ะ อันดับที่ 8 บรูโน่ ลุก บรูโน่ ลุก เกิดที่เยอรมัน เริ่มฆ่าคนเมื่อเขาอายุ 18 ปี เริ่มต้นจากปีค.ศ. 1927 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 โดยสังหารผู้หญิงไปถึง 85 ศพ โดยส่วนใหญ่สภาพศพนะคะ ถูกข่มขืนและถูกแทงหลายแผล ส่วนหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 วันที่ 29 มกราคม 1943 บรูโน่ก็ถูกตำรวจจับ หลังจากนั้นไม่นานบรูโน่ก็จบชีวิตลงค่ะ โดยหลังจากที่เขาเสียชีวิตแล้วนะคะ ศพของเขาถูกนำไปทดลองโดยการฉีดยาโดยคณะแพทย์ที่โรงพยาบาล เพราะต้องการศึกษาว่าทำไมเขาถึงเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่โหดแบบนี้ค่ะ อันดับที่ 7 จาเวด อิกบอล เรื่องราวนี้เกิดในแคว้นปัญจาบปากีสถานนะคะ โดยมีชายคนหนึ่งชื่อว่าจาเวด อิกบอล เขาเป็นชาวปากีสถานที่มีอาชีพรับจ้างทั่วไป แต่เขาได้ทำการฆ่าเด็กชายไปถึง 100 ศพ โดยใช้เวลาแค่ 5 เดือนเท่านั้น โดยทุกรายเขาจะลงมือข่มขืน รัดคอ จากนั้นก็สับร่างกายของเหยื่อออกเป็นชิ้นๆ และโยนลงในหม้อที่มีกรดเพื่อทำลายหลักฐานว่าในช่วงแรกไม่มีใครจับพิรุธจาเวด อิกบอลได้เลยค่ะ แต่เขารู้สึกเบื่อขึ้นมา เขาเลยเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับเขาในจดหมายให้หนังสือพิมพ์ในเมือง จนสุดท้ายเขาก็ถูกตำรวจจับในที่สุด ผลสุดท้ายก็ถูกประหารตามกฎของปากีสถาน คือฆ่าเหยื่อตายยังไงก็ต้องถูกประหารแบบนั้นค่ะ อันดับที่ 6 เฮนรี่ ลู ลูกัส เฮนรี่ ลู ลูกัส เขาเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ตาบอดข้างหนึ่ง โดยเขาได้ร่วมมือกับออสติน เอลวูด ช่วยกันสังหารคนที่โบกรถตามข้างทางหลวงของเท็กซัส ฟลอริดา และทั่วอเมริกา โดยในปี 1966 นะคะ เขาอ้างว่าเขาสังหารคนมากกว่า 3,000 ชีวิต แต่หลังจากการตรวจสอบเขาพบว่าเขาฆ่าเพียง 210 ศพเท่านั้น โดยหนึ่งในจำนวนนี้มีทั้งแม่และครูประจำชั้นของลูกัสรวมอยู่ด้วย ลูกัสใช้ชีวิตอยู่ในแดนประหารถึง 15 ปี จนกระทั่งตายในคุกตามธรรมชาติเมื่อปี 2001 ค่ะ ลำดับที่ 5 H. H. Holmes H. H. Holmes หรือมีชื่อจริงที่เรียกว่า Herman Webster Musket เขาเป็นนักต้มตุ๋นมือฉกาจที่ได้สังหารผู้หญิงไปราวๆ 200 ศพ แต่เขารับสารภาพเพียง 27 ศพเท่านั้นค่ะ โดยเขาอุตส่าห์ลงทุนสร้างโรงแรมที่ชิคาโก บนหัวถนนมุมบล็อกที่ 63 สหรัฐอเมริกา เพื่อใช้ฆ่าคนโดยเฉพาะ โดยโรงแรมเสร็จสมบูรณ์ในปี 1892 และแขกส่วนมากจะถูกฆ่าด้วยวิธีการต่างๆ นานา เช่นราดน้ำกรด หั่นศพ รมแก๊ส แต่ผลสุดท้ายเขาก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดเพียงฆ่าคนเพียงคดีเดียว และโฮมก็ถูกแขวนคอเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม ปี 1897 ซึ่งเขาไม่ได้ตายทันที เพราะเขากระตุกอยู่ถึง 10 นาที ก่อนจะตายสนิทในอีก 5 นาทีให้หลังค่ะ ลำดับที่ 4 เปโดร อลองโซ โลเปส เปโดร อลองโซ โลเปส เป็นเจ้าของฉายา อสูรกายแห่งเทือกเขาแอนดีส โดยเขาได้รับการบันทึกว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าคนมากที่สุด โดยทำสถิติการฆ่าเหยื่อไปแล้วทั้งหมดแบบคร่าวๆ คือ 300 ศพ โดย 100 ศพเป็นผู้หญิงเผ่าอินเดียนแดง โดยผู้หญิงทั้งหมดนะคะถูกข่มขืนอย่างรุนแรงก่อนที่จะรัดคอหรือบีบคอตาย โดยในช่วงปลายทศวรรษที่ 70 ต่อด้วยทศวรรษที่ 80 เปโดร เดินทางฆ่าคนเป็นว่าเล่นถึง 3 ประเทศ คือเปรู โคลัมเบีย และเอกวาดอร์ ก่อนที่จะถูกจับในขณะที่เขากำลังฆ่าพอดี โดยเปโดรนะคะได้สารภาพว่าเขาฆ่าเหยื่อมากกว่า 300 ราย ซึ่งตำรวจได้เพียงแต่เชื่อเขาเท่านั้น เพราะช่วงนั้นเกิดน้ำท่วมใหญ่ในอเมริกาใต้ ทำให้หลักฐานที่เขาทำไว้หายหมด ผลสุดท้ายนะคะ เปโดรก็ถูกปล่อยตัวโดยรัฐบาลเอกวาดอร์ และได้เนรเทศเขากลับไปดำเนินคดีต่อที่โคลัมเบียในปี 1998 เป็นคดีที่ค่อนข้างงงอยู่เหมือนกันค่ะ ลำดับที่ 3 กิลส์เดอเรย์ กิลส์เดอเรย์เป็นอดีตคนสนิทของแจนดาร์กหรือโจนออฟอาร์ค วีรสตรีซึ่งมีชื่อเสียงที่สุดของฝรั่งเศส แต่หลังจากที่แจนดาร์กถูกทหารฝ่ายศัตรูจับตัวไปและถูกเผาทั้งเป็น ในฐานะแม่มดเมื่อปี 1431 กิลส์ก็เริ่มเป็นบ้า และเชื่อว่าเลือดคนสามารถเล่นแร่แปรธาตุเป็นทองคำได้ ทำให้เขาริเริ่มทำการรวบรวมเด็กชายจากที่ต่างๆมาเพื่อเป็นเหยื่อ เป็นเครื่องสังเวยให้กับปีศาจ โดยเด็กบางคนถูกผ่าท้องแล้วทิ้งไส้ออกมา บ่อยครั้งที่กิลจะข่มขืนศพของเด็กที่เสียชีวิตแล้ว เขาสะสมศีรษะของเด็กหนุ่มจำนวนมาก และศีรษะที่หน้าตาดีจะถูกเรียงเอาไว้เหนือเตาผิงเหมือนเป็นคอลเลกชันพิเศษ มีการพบศพของเด็กจำนวนกว่า 150 ศพ ส่วนใหญ่จะไม่มีศีรษะ โดยพบในปราสาท แต่พูดกันว่าเหยื่อของเขาน่าจะมีมากกว่า 1,500 ราย แต่น่าจะเกินจริงไปหน่อยค่ะ และผลสุดท้ายกิลก็ถูกประหารโดยการแขวนคอในวันที่ 26 ตุลาคม 1440 และศพก็โดนลงโทษด้วยการเผาค่ะ อันดับที่ 2 เอลิซาเบธ บาโทรี เอลิซาเบธ บาโทรี เป็นผู้หญิงที่ฆ่าคนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยจำนวนเหยื่อเป็นสาวพรหมจารี 605 ศพ เธอนะคะเป็นถึงเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงฮังการีในยุโรป มีอำนาจล้นหลาม แต่สามารถฆ่าคนจำนวนมาก เพราะเชื่อว่าเลือดของเด็กสาวเป็นยาอายุวัฒนะ สามารถชะลอความแก่ได้ โดยอลิซาเบธนะคะจะรวบรวมเด็กสาวจากสถานที่ต่างๆในดินแดนของตนกว่า 600 ราย จากนั้นก็ฆ่าและรีดเลือดออกจากศพเพื่อนำมาใช้อาบน้ำแทนน้ำเปล่าค่ะ ศพของคนที่ถูกฆ่านะคะก็ถูกนำไปฝังในปราสาท โดยวิธีการรีดเลือดส่วนใหญ่มักจะมีอุปกรณ์ทรมานมาใช้ประกอบเช่น ใช้เหล็กร้อนเผาลำคอ ใช้เครื่องมือทรมานบีบหน้าอก บางครั้งเธอก็ใช้มือทั้งสองของตัวเองล้วงเข้าไปในปาก และฉีกร่างของเหยื่อออกเป็นสองซีก บางครั้งก็ให้ทหารกูขึ้นมาลงแขก แล้วแทงด้วยมีดที่กลางอก บางก็ถูกตัดหัว บางก็ถูกตัดแขนตัดขาและเสียเลือดมากจนสิ้นลม ในเดือนมกราคมปี 1611 อลิซาเบธถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต ส่วนผู้ร่วมสังหารทุกคนต่างก็ถูกทำโทษให้เผาทั้งเป็น โดยเธอเสียชีวิตในอีก 3 ปีให้หลัง และมีบางตำนานกล่าวว่าเธอหนีออกไปได้และกลายเป็นผีร้ายอยู่ในป่าของฮังการีค่ะ ลำดับที่ 1 ลุยส์ อัลเบโต การาวิโต ลุยส์ อัลเบโต การาวิโต หรือที่รู้จักกันในชื่อ ลูอิส อัลเฟรโด การาวิโต เขาเกิดขึ้นมาในแคว้นควินดิโอของประเทศโคลัมเบียค่ะ เมื่อวันที่ 25 มกราคม ปี 1957 เขาเป็นเจ้าของฉายาอสูรกายแห่งไร่อ้อย จากปากคำที่เขาสารภาพนะคะ เขาบอกว่าลงมือสังหารเหยื่อมากมายถึง 1,800 ราย ในปี 1982 ถึง 1999 โดยส่วนมากเป็นเด็กชายที่มีอายุ 6 ขวบถึง 15 ปี จากที่เขาสารภาพว่าได้สังหารเหยื่อมามากมายถึง 1,800 คน ก็ถือได้ว่าเป็นจำนวนมหาศาลจนไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะลงมือได้ถึงขนาดนี้นะคะ แต่กระนั้นการตามหารอยศพของฆาตกรที่คนนี้ลงมือเอาไว้ สามารถตามเก็บได้เพียง 157 ศพเท่านั้น ซึ่งเขาสารภาพว่าเขาชอบทรมานเหยื่อก่อนฆ่า มีหลายครั้งที่เขาชอบเอามีดแทงเหยื่อก่อนที่จะข่มขืนอย่างเมามัน จากนั้นก็ทิ้งศพที่ไร่อ้อย ทั้งนี้สาเหตุที่หลุยส์สามารถฆ่าคนได้เป็นจำนวนมากๆ ก็เนื่องมาจากประเทศโคลัมเบียเป็นประเทศที่กฎหมายค่อนข้างอ่อนและค่อนข้างล้าหลัง และมีสงครามกลางเมืองในประเทศ ทำให้หลายคนชินชากับการตายของคนอื่น ปัจจุบันหลุยส์อัลเบโตถูกตัดสินจำคุกถึง 2,400 ปี แต่กระนั้นเขาก็ยืนยันว่าถ้าออกไปได้ เขาก็จะฆ่าคนอีกอยู่ดีค่ะ การฆาตกรรมต่อเนื่องของฆาตกรโหดทั้ง 10 คนในวิดีโอนี้ ได้แสดงให้เห็นถึงความโหดเหี้ยม และการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมที่สร้างความสะเทือนขวัญในสังคม พวกเขาไม่ได้แค่ทำลายชีวิตของเหยื่อ แต่ยังทิ้งบาดแผลลึกในจิตใจของผู้คนและครอบครัวที่เกี่ยวข้อง แม้ว่าบางคนจะถูกจับและลงโทษในที่สุด แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการกระทำของพวกเขา ก็ยังคงมีผลกระทบยาวนาน ถึงแม้ว่าการสังหารที่โหดร้ายเหล่านี้จะเป็นเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัว แต่มันก็ได้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการตรวจสอบและการต่อสู้กับอาชญากรรม เพื่อให้สังคมปลอดภัย และไม่ต้องเผชิญกับภัยพิบัติที่เกิดจากบุคคลที่มีพฤติกรรมอันโหดร้ายเช่นนี้ในอนาคตค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันอีกก็ต้องมารอชมค่ะ แต่อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง เอ็นจอยอะเบิล ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ